อ้าว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษียณเติมสุขวันนี้นะครับเจฟฟรีย์ก็ตื่นแต่เช้าอากาศสดใสนะครับมาออกกำลังกายกับป้าๆพี่ๆนะอาทุกคนเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแบบไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตวอร์มนิดนึงเดี๋ยวเจอกันครับ โอ้โห เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณลุงปุ่นกับป้าอีทนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้เมื่อกี้ผมได้ลองเล่นดูนี่โอ้โหใช้ได้เลยนะ แล้วเต้นอย่างเงี้ยเกือบ2
ครับ
ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ และอย่างนี้คือเรามีการแบบมารวมตัวกันยังไงอะไรไงครับ
ก็เริ่มจากที่เรารวมกลุ่มกันเล็กๆ 5-6 คนก่อน แล้วก็ค่อยๆปากต่อปากเขาเห็นมีประโยชน์ แล้วก็คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเขามาร่วมอะไร
อ๋อ ก็คือเริ่มแรกเลยคุณลุงปุ่นนี่เขารับราชการเป็นครูทั้งคู่เลยอ๋อครับผม
นะ เริ่มแรกเลย เป็นครูก่อน หลังจากที่เกษียณแล้ว พอดีที่มีอาจารย์สมศักดิ์อินเผือกท่านวิจัย
ครับ ครับ
เรื่อง Miracle ไทชิ 16 เขาก็เชิญแม่บ้านที่อายุ 60 ปีขึ้นไปเป็นอาสาสมัครในการออกกำลังกายเพื่อทำวิจัย ส่วนผมไปส่งจนแม่บ้านเขาถามว่าพ่อบ้านมาด้วยนี่เอามาร่วมฝึกได้ไหม เขาบอกได้ให้ไปอยู่ข้างหลังไปสังเกตการณ์ผมก็เลยได้รับความรู้เรื่องรำมวยจีนมาก็เลยเอามาถ่ายทอด
อ๋อ
แล้วก็ยังมี 18 ท่าชุด 1 ชุด 2 ชุด 3 อะไรเงี้ยครับ
คือเราไปเรียนมาแล้วก็เอาไทชิเนี่ยมาเริ่มเผยแพร่
ครับ มาเผยแพร่ที่นี่ต่อ
แล้วก็เห็นบอกว่านอกจากไทชิเนี่ยก็เห็นตอนเมื่อกี้ตอนท้ายมีเหมือน
เขาเรียกว่าเต้น line dance เต้น line dance อีกสัก 3-4 เพลง
ครับ
แล้วก็จะมีรำพัด 3 ชุด 3 เพลง
โอ้นี่มีการรวมกันทุกวันเลยป่ะครับ
มาทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ใช่
สมาชิกกี่คนครับ
สมาชิกของเราทั้งหมดนี่ 50 กว่าคนสลับกันมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใครว่างก็มาก่อนที่จะไปทำงานก็มาออกกำลังกายก่อน
บังเอิญไปเจอคุณครูคุณครูบอกว่า มาออกกำลังกายด้วยกันไหม ถามว่าที่ไหนก็บอกว่าตรงนี้มาเลย โอ้ได้ทั้งสุขภาพเราแข็งแรงจากที่ว่าปวดหลังก็ไม่ปวดแล้วเราเจอเพื่อนๆคุณครูใจดีเพื่อนทุกคนใจดี ค่ะทำให้เราสุขภาพทั้งสุขภาพ ก็แข็งแรง ใจเราก็มีความสุขทำแล้วมีความสุขอ่ะ ค่ะมาทุกวัน
รู้สึกสบายดีแบบไปบ้านมันก็จะไม่เมื่อยไม่ปวดมันก็จะแข็งแรง มีชีวิตชีวา <chuckles> ถ้าเขาไปเรียนอะไรมาอย่างเงี้ยนะแบบเรียนยากๆมาใหม่ๆเขาก็จะมาเริ่มสอน อย่างชุดสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยเขาก็เพิ่งเรียนมาเขาก็มาสอนไม่ว่าเขาจะเรียนอะไรมาก็แล้วแต่เขามาสอนทุกหมดเลย <chuckles>
และคือแบบนี้คือในทุกๆวันนี้คือเหมือนกันไหมครับหรือว่าจะแบบว่าเออวัน
ก็ส่วนมากจะรำมวยจีน
ฮะ
เริ่มต้นเพราะว่าเป็นกิจกรรมหลักของเราใช่ไหมแต่ว่ามวยจีนก็มี16ท่า18ท่า
อ๋อคือมวยจีนนี่เป็นหลัก มวยจีนเนี่ยมันให้อะไรบ้างครับครับ
เขาจะดูว่าเราเนี่ยการหายใจเราถูกต้องไหมเพราะนั้นเขาจะเน้นการหายใจมากเลยเพราะหายใจยาวเข้ามาถึงจุดตันเถียนแล้วก็หายใจออกการหายใจเนี่ยช่วยให้ร่างกายช่วยให้สมองการไหลเวียนโลหิตในร่างกายเราดีสมองเราไม่เสื่อม
ครับ
ก็ทำให้สุขภาพเราดีและไม่แก่ด้วยสิ่งสำคัญอ้อ
อ๋อก็คือ อา ไม่แก่ด้วยและที่
ไม่แก่ด้วย
สำคัญนอกจากนะครับการออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนและให้กล้ามเนื้อต่างๆก็ยังให้เรื่องเกี่ยวกับลมหายใจการหายใจด้วย
การหายใจนะ
โอ้โฮเรียกได้ว่าประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยว รบกวนสอนนิดหนึ่งได้ไหมครับเผื่อท่านผู้ชมอยากจะเอาไปทำตามสัก2-3ท่า
ได้เลยครับ ท่าแรกก็ ย่อเข่าแล้วก็แยกเท้าซ้ายเวลาย่อจะหัวเข่าของเรานี่จะไม่เลยปลายเท้า
ครับ
แล้วก็จะพยายามให้ปลายเท้าเนี่ยขนานกันนะเริ่มนะก็จะยกมือขึ้นหายใจเข้าลึกๆนะท่านี้
ท่านี้ช่วยเรื่องอะไรครับ
นะแล้วตัวเข่าแล้วลมหายใจของเรานะ ท่าที่สองนะครับ ท่านี้ก็จะช่วยนะเรื่องของหัวเข่าด้วยเหมือนกันเรื่องระบบภายในของเราอวัยวะภายในร่างกายของเราทั้งหมดเลย ครับ เนี่ยป้องกันไหล่ติดด้วย
แล้วนอกจากที่ไปเรียนไทชิมวยจีนแบบนี้นะครับไปเรียนอะไรมาเพิ่มอีกไหมครับ
ก็ตอนพอว่างก็จะไปเรียนเต้นฮิปฮอป
ฮิปฮอปเลยเหรอครับ
ฮิปฮอปที่ศูนย์สร้างสุขทุกวัยสะพานพระราม 9
แล้วทำไมถึงต้องเรียนฮิปฮอปครับ
เป็นชื่อแปลกสำหรับผมนะ
เราก็อายุเท่านี้เราก็อยากลองมั่งเหมือนกันก็เลยไปเรียนกับเขาเต้นแล้วมันก็สนุกดี
อ๋อ เรียนฮิปฮอปแบบนี้เนี่ยต้องมาโชว์ step ให้นิดหนึ่งได้ไหมครับ
ก็ได้เลย
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูฮิปฮอปสูงวัยกันดีกว่าครับ
ฮิปฮอป <laughs>
โยโยโย โอ้โห มาแบบจัดเต็มเลยนะครับทั้งคุณลุงคุณป้าเลยนะครับโอ้โหแบบนี้นี่เต็มยศขนาดนี้สอนผมสักนิดนึงได้ไหมครับไอ้ฮิปฮอปมันหน้าตาเป็นยังไง
ได้ครับ ได้ครับอย่างนั้นเริ่มแรกเลยเราก็จะค้างคามากมายไม่อาจลืม เสียดายหลายสิ่งให้เพื่อนยืมที่คนปองร้ายอายุปนนี้เนี่ย
โอ้โหเยี่ยมเลยครับเรียกได้ว่าได้แบบได้หัวใจเต็มที่เลย
เลือดเต็มที่เลย
อย่างนี้นะครับผมเห็นคุณลุงกับคุณป้านะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับหลายคนได้เลยนะครับในการที่เปิดรับสิ่งใหม่ๆหลังจากที่เราเกษียณแล้วนะครับเราก็ไม่ปิดตัวเองอยู่บ้านสามารถที่จะ
ครับ ครับ ใช่แน่นอน
เปิดรับไปเรียนนู่นเรียนนี่เรียนนั่นแม้กระทั่งฮิปฮอปก็ยังเปิดใจรับ
ครับละ
โอ้โหนี่สุดยอดจริงๆเลยนะครับ
ครับ
การออกกำลังกายนะครับเติมความสุขให้กับชีวิตของเรายังไงบ้างครับ
ก็ทำให้ รู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ย มันไม่อ่อนล้านะมันก็มองดูแล้วตัวเราเองอะมันก็การเดินการอะไรมันก็ดูกระฉับกระเฉง
อ๋อเรียกได้ว่าเราแข็งแรงก็มีความสุขตามไป
กระเฉงนะ เรา มี
แล้วเราไปไหนเราก็ไปด้วยกัน
อ่า
แล้วก็มีความสุขอ่ะไม่ต้องกลัวว่าจะไปทางอื่น
<laughs> เอาละครับแล้วก็ยังมีอะไรที่เราอยากจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมอีกไหมครับ
ไม่รู้ถ้าเขามีอะไรสอนที่ทำให้เราเกิดความสนุกเพลิดเพลินก็จะไป
<laughs> อะไรแบบนี้ก็ทำ
เรียก ได้ว่าไม่หยุดนิ่งเลยนะครับทำทุกอย่างไปเรื่อยเลย
ไม่หยุดนิ่ง คือสมองเราจะไม่หยุดนิ่ง
อยากจะให้คุณลุงคุณป้าฝากนิดนึงถึง เพื่อนๆวัยเกษียณนะครับหรือว่ากำลังจะเกษียณนะครับให้ เรียกได้ว่าทำยังไงให้มีชีวิตที่มีความสุข
ที่เราจะเกษียณเนี่ยเราต้องวางจุดมุ่งหมายของเราเลยว่าเราจะอยู่อย่างไรถึงจะสุขภาพของเราจะแข็งแรงเราก็ต้องมองหาทางที่เราจะไปมองเพื่อนๆรุ่นพี่ ว่าเขาทำอย่างไรเขาถึงได้เป็นคนที่ไม่อยู่ติดบ้านเราสามารถที่จะออกไป สังสรรค์กับเพื่อนนอกบ้านบางคนก็ออกไปร้องเพลงคาราโอเกะด้วยกันบางคนก็ไปออกกำลังกายอย่างที่ลุงกับป้าทำ
เราเกษียณแล้วเราอย่าปล่อยตัวเฉย เราต้องมีความรู้สึกว่าเราต้องออกต้องทำงานต้องออกมาเล่นออกกำลังกายเราอย่าปล่อยตัวว่างบางคนจะบอกว่าโอ๊ยอยากจะนอนพักผ่อนขี้เกียจไม่อยากออกมาแต่ไม่ใช่ต้องออกมาเพื่อสุขภาพของเราเอง
ครับผมวันนี้เรียกได้ว่าเราก็ได้ความรู้แล้วก็ได้กำลังใจแรงบันดาลใจมากเลยนะครับกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับที่เรียกได้ว่าสนุกสนานมีเพื่อนเยอะแยะมากมายแล้วก็ไม่หยุดนิ่งที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับแล้วก็สุดท้ายมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับจากทางรายการมอบให้นะครับเกษียณเติมสุขครับผมเอาละครับสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ทิ้งท้ายไว้เรียกได้ว่า1กระบวนท่าฮิปฮอปดีกว่านะครับฝากท่านผู้ชมยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เรียกว่าให้ความรู้กับเราขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ค้างคามากมายไม่อาจลืม เสี ยดายหลายสิ่งให้เพื่อนยืม ห่วงคนจะมองร้ายอายุปูนนี้ ห่วงลูกหลานมากมายจะหลีกหนี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำเศร้าซึมบ้านเมืองมีแต่เรื่องช้ำๆช่างมงช่างมันเต้นรำกันเถิดนา
วันนี้ต้องขอบคุณคู่รักนักเต้น ลุงปุ่นและป้าอีทมากเลยนะครับที่มาช่วยเติมความสุขให้กับพวกเรา โอ้โห วันนี้เรียกได้ว่าเติมความสุขกันแบบแพ็คคู่เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในรูปแบบของเราได้นะครับผม แต่ว่าคราวหน้าเราจะมาเติมความสุขกันในรูปแบบไหนต้องติดตามชมนะครับ ที่ช่อง T Sport Channel และสื่อออนไลน์อื่น วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ โยโยโย